อ้าว เอ๋นะฮะกลับมาแล้วครับวันนี้ อากาศหนาวนิดนึงครับวันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ วันนี้จะมาร้องเพลง ร้องไห้หาพ่อเธอหรือของพี่เธอนะครับ โดยจะมาดีดอูคูเลเล่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังกันเลยครับ เป็นห่วงเป็นใยอยู่กินยังไงสบายดีหรือเปล่า เห็นเธอเศร้าก็ทำให้เหงาใช่ไหม ร้องไห้หาพ่อเธอ เห็นเธอตะโกนหาพ่อเจ็บช้ำจนน้ำตาคลอให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอเลยเห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน นะครับ ก็เป็นเพลงสั้นนะแต่ว่าได้ใจความนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ